สวัสดีครับผม นี่พาเข้าป่าหาเห็ดเช่นเคยครับคืนนี้ เจอแล้วครับหนึ่งดอก นี่ครับ เห็ดเห็ดตะไคร้ครับ หนึ่งดอกใหญ่ กับอีกดอกเล็ก จะพาเดินดูในป่าครับ
อืม
แค่นี้เห็ดโคนเล็กใช่ไหมนี่ นี่นี่นี่ นี่เห็ดโคนเล็กครับดอกหนึ่ง หืพาเห็ดในป่าครับผม อ่า เจออยู่ดอกนึงครับ จะเป็นดอกเล็กครับนี่ สุกสุก สุกอยู่ในป่า ไม่ค่อยมีครับนี่สงสัยมีคนส่งไปก่อนแหละ อืม คาแต่นอนครับ ใช้มีคนส่งไปก่อนแล้วเถอะเอ้ย บนงอกก็ไม่มีเลย เคยงอกอยู่ตามนี้ เจอเห็ดตะไคร้ดอกนึงครับ คอยท่ากำลังกิน โอ้ไม่ค่อยได้เห็ดเลยวันนี้ ได้นิดเดียวครับสงสัยคาแต่นอนเมื่อคืน <laughs> หายากอยากเห็ด รับดีพูดเมื่อคืน ก็จะออกมาตอนหกทุ่มเลยไม่ได้มา จะมีไหมเนาะ อืม อืมค่อยมี มาดูโอ้ ตรงนี้ตะไคร้ดอกหนึ่ง อันนี้ให้คนดอกหนึ่ง เก็บให้คนก็ได้ นี่ก็พอเห็ดโคน ในบ้านกำลังเก็บ ชูดอกหน่อยสิ ดอกดึง
ทากกินนะ
นายทากกินเนี่ย
ไม่ยังทาก โอ้ยเป็นเรือ
นี่ครับพี่น้อง เห็ดจมูกหมู อันนี้เห็ดอะไรเห็ดโคนกัน
อืม
กิ้งกือกำลังกินครับนี่อ๋อ
อันนี้ยังกินคือ
เยี่ยมกิ้งกือครับกิ้งกือกำลังกิน โอ้ ยาวซะด้วย ได้นิดเดียวอยู่เลยครับ โอ้ ใส่ก็ส่งไปก่อน นี่ครับ ตะไคร้หนึ่งดอก สวย นี่ตะไคร้หนึ่งดอกของ เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกครับ
ดอกงามจริงเนาะ
อืม
โอ้ โอ้สามสี่คน
ไปไปกลับบ้าน กลับไปครับอืมไม่ค่อยมีครับวันนี้ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกเทกแรง ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
มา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 
ไปไปไป ไปครับนี่ครับไหนดูตะกะ โอ้ ได้นิดเดียวครับ
พอได้ตำน้ำพริก
พอได้ตำน้ำพริกครับ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกับบ้านครับ นี่ครับผลงานรอบดึก นี่เออ พอได้กินเอาพอได้ตำน้ำพริกพอ ใครก็มีคนไปส่งก่อนครับไม่ค่อยงอก หายากอยากคิด นี่นี่นี่ นี่ครับ พอได้ตำน้ำพริกครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ